สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือสองคุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผม วันนี้ผมมีรถเอาใจนะครับ พี่ๆนะครับที่อยากขี่ในเมืองนะครับขับสบายๆนะครับหรือว่าเดินทางออกต่างจังหวัดใกล้ๆ ได้นะครับผมคันนี้นะมีเข้ามาแล้ว Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2016 นะครับจดทะเบียนปี 2020 นะครับผมคันนี้ ราคาเต็มบอกเลยว่า พอสมเหตุสมผลนะครับผมคันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะคันนี้ราคาเต็มอยู่เพียง 510,000 บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์120,000นะผ่อนเริ่มต้น 7,000 กลางๆเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมสามารถออกรถได้ไหมออกรถได้ทุกอาชีพทุกทั่วประเทศไทยนะครับผม84 จังหวัดนะครับ74 จังหวัดนะครับออกได้หมดนะครับมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแล้วมีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับผมฟรีไปเลยนะครับวันนี้ซื้อกับผมนะครับฟรีไปเลยบริการรถสไลด์ช่วยเหลืออุบัติเหตุอีก24 ชั่วโมงนะครับเป็นเวลา1 ปีเต็มได้เลยนะครับผมคันนี้ได้ไปเลยแล้วของแถมสุดพิเศษผมบอกให้ที่อัลติสรุ่นอื่นคันอื่นไม่มี ในเกรดที่ว่าเป็นตัวเดียวกันครับเป็นรุ่นเดียวกันนะ คือกล้องนะครับกล้องหน้ากล้องหลังผมติดให้เพิ่มไปแล้วคันนี้นะครับผมคันนี้ ติดให้เรียบร้อยฟรีไปเลยไม่เก็บตังค์แต่อย่างใดนะครับติดไว้ให้ไปเลยนะครับผมคันนี้ สีขาวนวลแบบนี้นะครับพามาดูกันเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะครับหรือว่าออปชันด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปรีวิวคร่าวๆเลยดีกว่านะครับผมให้ดูผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถด้านนอกก่อนเลยคมสวยแบบนี้นะครับฝากระโปรง นี่ แล้วเรื่องของไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมไฟ daytime มีมาให้นะครับผมนี่หล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่กระจังหน้านะครับกันชนด้านหน้านะครับเป็นสีดำนะครับดำด้านนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะดูได้เลยโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมอยู่ครบชัดเจนคิ้วสีโครเมียมนะครับผมหล่อๆแบบนี้พี่ๆจะไปหาได้จากที่ไหนนะครับถ้าไม่ใช่ที่เพชรยนต์นะครับผมบอกเลยรถสวยคุณภาพดีแล้วที่สำคัญรับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้ให้พี่ๆกังวลใจแน่นอนนะครับผมถ้าเจอว่ารถนะครับมีสภาพกับสีมาจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับเกาะหรือไม้ไม่แท้นะครับ ผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม เต็มจำนวนเลย นะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงจุดๆนี้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมแท้โรงงาน 100% นะดูรอยต่อนะช่วงการชนนะพี่ แนบสนิทนะครับไม่ห่างนะครับแบบนี้ต้องแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะล้อครับดู ล้อแม็กอัลลอยนะครับสีเทาขอบ16นะครับเดิมๆนะครับจากศูนย์นะ นี่ ดูซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ชัดเจนนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมนี่เบ้าชงเบ้าโช้คนะครับ สวยงาม มาร์กเดิมสีโรงงานผมเช็คให้แล้วนะครับ มีทุกจุดนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ผมบอกเลยเก็บรายละเอียดได้ดีมาก กระจกมองหลังได้เป็นมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะครับ ตัดสีดำด้านนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมดู สวยๆแบบนี้นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ผมนี่แล้วมีไฟเลี้ยวในตัว ฟิล์มติดมาให้แล้ว 60 รอบคันนะครับ มืดจี๋เลย หรือพี่ๆท่านใดอยากจะติดเพิ่มก็ได้นะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ กระจกเดิมโตโยต้าอยู่ครบนะครับ มือเปิดประตูนะครับผมเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัดกับสี รถที่เป็นสีขาวนะครับ ผมพาดูรอบคันก่อนเลย เรื่องของโครงสร้างนะครับผม นี่ภายในเป็นสี two-tone แบบนี้ครับ พี่ๆดูได้เลย two-tone นะครับ เบาะหนังฉ่ำๆนะครับ เบาะหนังก็เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ ต้องขออภัย นี่เป็นสี two-tone นะครับผม เดิมๆหล่อๆแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอมีมาให้แล้วนะครับผม คันนี้สวยๆหล่อๆให้ดูเรื่องของโครงสร้างนิดนึงตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบชัดเจนไหมนะครับผมนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเดิมๆแบบนี้นะครับผม ดูได้เลยนะครับ กลมๆสวยๆแบบนี้นะครับ อยู่ครบชัดเจนทุกจุดนะครับผมไม่มีการ ปรับแต่งแก้ไขใดๆนะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆโรงงานแน่นอนผมรับประกันได้เลย นะครับผมณจุดๆนี้ แล้วก็เรื่องของแผ่นพงแผ่นเพจนะครับ นี่มีครบนะครับ น็อตเสาบงเสาบีนะครับผมดูได้เลยสีเดียวกับตัวโครงรถนะครับผมน็อตเสาบีก็สีเดียวกับตัวโครงรถนะต้องสีเดิมสีเดียวกับตัวโครงรถนะครับผม นี่ ด้านหลังนะกว้างขวางนะครับผมสีเบรดนะตัวใสๆแบบนี้นะครับมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับแต่มันมืดนิดหน่อยต้องขออภัยนะครับผม โครงสร้างก็ดูได้เลยนี่ผมแกะให้ดูนะครับผม แกะให้ดูดูรถต้องดูละเอียดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมตะเข็บเม็ดอาร์คกระดูกงูอยู่ครบนะครับผมดูได้เลย ตะเข็บเม็ดอาร์คกลมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ครบนะ ผมให้เช็คได้เลยนะครับผมอยู่ครบๆเลยพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถตัดสินใจได้เลยดูคลิปนี้จบนะครับผมเพราะผม จัดการให้นะครับดูละเอียดแน่นอนนะ เหมือนประดุจดั่งว่าพี่ๆมาดูรถด้วยตัวเองนะครับที่เพชรยนต์นะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับสะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถเดินทางมาได้เช่นกันที่เสรีไทย68 แยก 1นะครับผมเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับผม ก็โทรหาผมได้เลยนะครับถ้าจะเข้ามาดูรถนะครับผม 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมอ่ะ มาถึงเรื่องของเราต่อนะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับขออภัยดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับซุ้มล้อโป่งล้อดูได้เลยนะครับผม มันอาจจะมืดนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อึมครึมแล้วฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะดูเรื่องของรอยตรงรอยต่อนะครับดูได้เลย รอยต่อแนบสนิทนะครับไม่มีอ้านะครับผมดู ไฟนะครับไฟเบรกหลังนะครับดูเป็นเส้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไฟ daylight นะครับผมดู เซ็นเซอร์ถอยนะครับติดตั้งมาให้เพิ่มแล้วนะครับ4จุดนะ นี่เซ็นเซอร์ถอย4จุด4ตำแหน่งนะครับผม ดูไฟเขาซะก่อนสวยงามอร่ามตาแน่นอนไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผมนี่เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมนี่ไฟส่องป้ายทะเบียนก็ยังอยู่ชัดนี่กล้องหลังผมติดมาให้เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม โลโก้ Corolla Altis นะครับอยู่ชัดเจนโลโก้ Toyota อยู่ชัดเจนนะครับผม ดูได้เลยไม่มี รอยบุบรอยเบี้ยวแน่นอนนะครับคันนี้ ผมบอกเลยว่าสดๆใหม่ๆเลยครับคันนี้ ต้องรีบหน่อยนะครับจองได้จองนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะรอยตรงรอยต่อดูได้เลยนะ เดี๋ยวผมวาร์ปพาไปดูข้างในดีกว่านะครับว่าด้านในรถเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมจะบอกเลยว่ากุญแจเป็นระบบ keyless เรียบร้อยมีปุ่ม push start มาให้แล้วไม่ต้องเสียบกันแล้วนะครับผม ก็สะดวกสบายนะครับเปิดฝากระโปรงรถนะครับก็มีมาให้แล้วนะครับผม มีมาให้แล้ว นี่เปิดฝากระโปรงรถนะครับกดค้างที่รีโมทนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝาโปรงรถแวะดูนิดนึงนะครับผม นี่เก็บสัมภาระได้นะครับใหญ่โตแน่นอน เก็บกระเป๋าเดินทางได้สักประมาณ3ใบนะครับ3ใบใหญ่ๆเลยนะครับผม ดูได้เลยนะครับผม นี่ รางน้ำนะครับต้องชัดเจนแบบนี้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์ครางน้ำที่ผมบอกต้องชัดเจนแบบนี้เป็นร่องแบบนี้นะไม่เคยชนมานะซีลยางนะครับจิกไปนะครับต้องเข้านะครับเล็บ นี่เป็นรอยเล็บนะครับผมประมาณนี้ ไฟเดิมแท้โคยโตะแน่นอนนะครับผมปั๊มตรงนี้นะครับ นี่ ตัวเดิมๆนะครับฝากระโปรงน็อตยึดนะครับผมฝากระโปรงด้านท้ายนะครับเดิมๆแท้ๆทุกจุดนะครับนี่ เดิมแท้เลย แบบนี้นะครับผม ใหญ่ๆเลยนะครับแบบนี้ แล้วดูเรื่องของเดี๋ยวผมเปิด ยางอะไหล่แม่แรงนะครับมีให้พร้อมนะครับด้านใต้นี้นะครับยางอะไหล่แม่แรงมีให้พร้อมนะ ดูได้เลยนี่ ยางอะไหล่แม่แรงนะครับมีให้พร้อมนะครับผมไม่หายไปไหนแน่นอนผมแถมไปให้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีนะครับมีแน่นอนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงนะครับผมภายในสี two-tone นะครับผมกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมคันนี้กระจกเปิดปิดนะครับ มีมาให้แล้วนะครับผมเอาแวะดูหัวน็อตนิดนึงนะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้างนี่ผมย้ำนะครับว่าต้องดูนะน็อตต้องเป็นสีเดียวกับตัวถังนะตัวโครงนะครับผมดูได้เลย ประมาณนี้นะสติ๊กเกอร์ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับผมต้องขออภัยนะพอดีมาถ่ายช่วงเย็นแล้วนะครับก็จะมืดๆนิดนึงนะ แล้วก็เบาะนะครับเป็น manual นะยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับเบาะปรับพับ manual นะครับผม นี่ ก็ดึง manual อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปในตัวรถสักนิดนึง ก็จะมืดๆหน่อยนะครับผมต้องขออภัย นี่นะครับเอากุญแจจ่อ ชึ่งเดียวติดผมบอกเลยชึ่งเดียวติด นี่นะครับผมไฟเฟยติดหมดนะครับผม และที่ผมบอกมันว้าวมากก็คือนี่ครับผม กล้องบันทึกหน้าจอนะครับ กล้องถอยก็มีมาให้แล้วนะครับผมดู นี่กล้องถอยก็มีมาให้แล้วนะครับผม มีเส้นบอกนะครับ start stop นะครับ ให้ stop นะครับ ตัวนี้ผมแถมไปให้นะครับผมไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับผมหน้าจอแอร์ออโต้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้ผมบอกเลยแอร์ปรับออโต้ให้แล้วนะครับผมคันนี้ สีสันสวยงามนะครับผม อ่ะดูได้เลย สีสันสวยงามครับผม นะครับปนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ มาตรวัดนะครับต่างๆนะครับ ชัดเจนแน่นอนไฟบอกสถานะติดทุกจุดนะครับผม แล้วก็ เลขไมล์นะครับ120,000นะครับ ตามนี้นะ ระบบป้องกันล้อลื่นล้อล็อกนะครับผมนี่ traction control ก็มีมาให้ พวงมาลัยเป็นแบบหนังหุ้มหนังนะครับ สีดำด้านนะครับผมหุ้มหนัง พวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายได้นะครับผมแอร์แบ็กมีมาให้2คู่หน้านะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นหุ้มหนังนะครับผม เอ้ยขออภัยครับพี่ๆจะเป็น พลาสติกหล่อนะครับ สีดำนะครับพลาสติกหล่อสีดำยังเป็นพลาสติกหล่อสีดำอยู่เนาะลำโพงมีมาให้แล้ว6ตำแหน่งนะครับผมคันนี้ที่วางโครงวางแขนนะครับ สะดวกสบายแล้วก็เก๊ะ มินิมอลนะครับผมก็ใช้งานได้จริงนะ วางแขนคอนโซลด้านกลางนะครับ มีที่ เก็บวางแก้วนะครับผมให้พร้อมหัวกงหัวเกียร์ก็สีดำนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เก็บเอกสารนะ ประมาณนี้มีให้นะครับผมเอกสารครบนะครับผมคันนี้นะ แอร์หลังพิเศษก็คือกล้องถอยติดมาให้แล้วคันนี้ กล้องถอยกล้องบันทึกหน้าจอมีมาให้แล้วนะครับผมกระจกด้านหน้านะครับ มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ มีมาให้แล้ว เช่นเดียวกันนะครับผมไฟติดทุกจุดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู ในห้องเครื่องเลยแล้วกันนะครับผมห้องเครื่องว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมว้าไปเลย ห้องเครื่องนะครับผมเจ้า Corolla Altis คันนี้นะครับผมดูได้เลยนะครับ ห้องเครื่องใสๆแบบนี้เลยนะครับผม เงียบๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการดังนะครับ ฝาวงฝาประเก็นนะครับประเก็นฝาเครื่องนะครับผมไม่มีรอยหยดเยิ้มของน้ำมันนะครับผมเปิดแฟลชให้ดูเลยนะ ไม่มีรอยหยดเยิ้มของน้ำมันนะครับผมดูได้เลยเครื่องเงียบๆนะครับผมเครื่องเดิมๆแท้ทุกจุดนะครับผม เรื่องของเครื่องยนต์ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดิมแท้โรงงาน 100% เต็มนะครับผมมาดูเรื่องของโครงสร้างฝากระโปรงผมไล่เลยดีกว่า ฝากระโปรงนะครับน็อตยึดฝากระโปรงต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวโครงสร้างตัว body เขานะครับผมนี่น็อตยึดฝากระโปรงนะครับจุดนี้นะครับเห็นชัดกันไหมนะครับผมต้องเป็นสีเดียวกันนะแล้วก็ดูไล่มาเลยนะครับรูระบายลมนะครับที่ฝากระโปรงนะโลโก้โตโยต้านะครับต้องอยู่ชัดเจนแบบนี้ฝาเดิมโรงงาน ซีลนะครับซีลยางด้านข้างนะครับเล็บจิกไปต้องมีรอยเล็บนะครับผมนี่ ต้องมีรอยเล็บนะครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับผม สติกเกอร์คำเตือนนะครับ อยู่ครบนะพี่ๆนะ นี่ผมเปิดแฟลชให้ดูเลย กลัวเห็นไม่ชัดกันนะครับผมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผมดูไล่กันมาเลย นี่ ไล่กันมาเลยนะ นี่น็อตยึดฝั่งนี้นะครับ สีเดียวกับตัวโครงสร้างนะครับ ไม่มีการขันแกะแงะเกาใด ๆ นะครับ ดูได้เลยนะครับ ด้านข้างนะ เบ้าชงเบ้าโช้คนะครับ ผมซีลทางมะพร้าวนะครับ พี่ๆต้องสังเกตนะซีลทางมะพร้าวเดิมๆนะครับ จากโรงงานต้องมีการป้ายปาดแบบนี้มานะ สีเดียวกับตัวโครงรถนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆคานด้านข้างเดิมๆนะครับผมนี่ ดูได้เลยคานด้านข้างเดิมๆไฟแท้โคยโตะนะครับผม เดิมๆนะครับคานเดิมๆนะครับผม ไฟแท้โคยโตะมีให้เห็นนะครับผมต้องมีรูไม่มีรอยยับใดๆกล่องเก็บฟิวส์ดีเลย์นะครับผมอยู่ครบนะ ไม่กรอบนะครับผมแบตเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสำหรับเครื่องก็ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับรถ Toyota Altis นะครับ 1.6G คันนี้นะครับ ราคา 510,000 บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาเลย หรือที่โทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็อยากดูคลิปอยากดูรุ่นหน้าจะเป็นต่อไปรถจะเป็นคันไหนนะครับ รีวิวคันไหน ก็ฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ